ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมนะจ๊ะ
ปราสาทแห่งความภาคภูมิใจ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะ
ถ้าเป็นปัจจุบันอาจจะมีชื่อละคนนะ
ก็จะมีชื่อภาษาไทยด้วยค่ะ ว่าอ๋อปราสาทเมืองพร้าวค่ะ ในอดีตเนี่ย
เมืองพร้าว
ใช่ค่ะ ในอดีตเนี่ยเล่าว่าเคยมีที่จะไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะคะ ที่เราเรียกว่าปราสาทอันนี้จะเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูค่ะ ที่นี่จะนับถือพระศิวะ
อืม ความกว้างประมาณ
ข้างในใช่ไหมคะ ก็คือจะมีอาคารตัวนี้ที่เป็นซุ้มประตูทางเข้าชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็จะมีปราสาทประธานที่เป็นที่ทำพิธีด้านในค่ะ
เชิญค่ะ โอ้แยกซ้ายขวา แยกซ้ายขวาแบบนี้ ว่าเออด้านหน้าส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นอะไรคะตรงนี้
เอ่อเป็นเรียกว่าโคบุระกำแพงแก้วค่ะ เป็นซุ้มประตูทางผ่านชั้นที่หนึ่ง
แค่ประตูนะ
ใช่ค่ะ เป็นซุ้มประตูทางผ่าน
แล้วเอาอย่างนี้ไม่ต้องใช้แดนเราเนี่ย เอาหินวางอย่างนี้เลยไหม จะได้ feel มากเลยนะ นะพี่เบนซ์
แม่ได้ให้หนูทำมา
อันนั้นเป็น เป็นมรดกโลกไปแล้วไม่ได้ไม่ได้
ว้าว
สวยมากอะ
สวยมาก
สวยมาก
สวยจริงๆเธอสวยมาก
โอ้ดูหน้าบัน อันนี้ของใหม่ของเก่า
สวยมาก
เอ่อที่นี่ถ้าอันชิ้นไหนที่เป็นการแกะสลักจะเป็นหินเผาทั้งหมดค่ะ
ดูสิ
ชิ้นใหม่จะไม่มีการแกะสลัก ด้านบนจะที่เป็นเอ่อภาพคนกำลังนอนนะคะ จะเป็นนารายณ์บรรทมสินธุ์อันนี้จะเรียกว่าหน้าบันค่ะ ส่วนที่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมที่วางอยู่ข้างล่างหน้าบันจะเรียกว่าฐานค่ะ ก็จะเป็นภาพแกะสลัก เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าที่เนี่ยมันอยู่ติดชายแดน แล้วก็โดนภัยจากสงครามด้วยทำให้โดนโจรกรรมพวกภาพสลักไปเยอะ
เดี๋ยวค่อยไปใช้เอไอเปลี่ยนดิฉันเป็นชุดไทยนะ
พอสมควรเหมือนกัน
สวยมากทุกคนดูสิ สวยแบบสวยมาก อยู่ปราสาทสด๊กก๊อกธมค่ะ
ที่ที่ทหารเบนบอกว่าคืนนี้ที่ไม่ให้ไปนอนที่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวหนุ่มมันมีคนมาลำให้ดู
อืม
เราก็เลยบอกโอ้มีลำโพงเลยเนาะ เดี๋ยวต้องเอานางสาวไทยมาสักคน ไม่สิ
สวยมาก
นางงามก็น่ากลัวไปเถอะ มายืนถ่ายรูปโปรโมท เออใช่เอาแฟนเราลงมา ใช่เดี๋ยวเดย์ ไว้เอาหมูเตรียมเค้กหน่อยดิ
ได้เลยค่ะแม่
แบมบี้วันเกิดแบมบี้แล้วอะ พี่เบนซ์โสดเปล่าหรือมีเมียแล้ว พี่เบนซ์โสดหรือมีเมียแล้ว เนี่ย มีคนไหนว่างอีก พี่งนหลบ เจ้าที่หลบ หลบเข้าไปข้างในหลบเข้าไปข้างใน เจ้าที่หลบ
ปราสาทประธานค่ะเป็นอาคารเป็นจุดศูนย์กลางในการทำพิธีค่ะก็คือจะมีการทำพิธีด้านในด้านในจะมีศิวลีจำลอง
ได้ยินเสียงหอบฉันเองนะคะ <laughs> ได้ยินเสียงหอบฉันเองนะ
เดินแบบนางงามค่ะ นางงามเก่า เดินแบบนางงามเก่าเลย
ต่อไปต้องเข้าแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยคุณองุ่น
โอ้เสียงหอบแบบวันอย่างเงี้ย
คุณ คุณองุ่น ตอนนี้คุณองุ่นหอบแบบเป็นขู่งูขู่ฟ่อๆอยู่หลังหูฉันเนี่ย
อ้าวเหรอไอเราคิดว่างูเลื้อยตามไม่ใช่นะ
ฉันก็แบบเฮ้ยมีงูมาแถวหลังฉันหรือเปล่าเปล่าค่ะองุ่นค่ะมันหอบค่ะ กูต้องปั๊มหัวใจไหมเนี่ย
หายากเลย
มีน้อยๆค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พักก่อนค่ะ เหนื่อยมาก ตอนนี้อยู่ปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ สวยมากยอมรับ ฝีมือของคนโบราณ ของขอมโบราณเลยค่ะ ถามว่า คนไทยมี สืบเชื้อสายจากของโบราณไหมยืนยันได้เลยว่าสืบเชื้อสายแน่นอน พอดูจากการบูรณะบูรณะแล้วนะคะบูรณะ ดูจากการบูรณะแล้ว เหมือนสร้างใหม่เลย เหมือนกับเป็นคนสร้างเลยนะ ทุกอย่างมันล็อกลงตัวหมด ใครว่างก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ปราสาทสด๊กก๊อกธม อยู่สระแก้วค่ะ